เฮ้ยทุกคนเจนเคยเล่าให้ทุกคนฟังยังว่าเจนอะเคยโดนแก๊ง call center โทรมา ตอนนั้นนะเจนอะฝึกงานนี่แหละค่ะ แล้วแบบเพื่อนฝากส่งของ เพื่อนฝากไปไปรษณีย์ให้หน่อยแล้วส่งของให้หน่อยเจนก็โอเคไป คือเพื่อนมันก็แปะนู่นนี่เขียนเบอร์ตัวเองชื่อตัวเองอะไรเรียบร้อย คือเจนไม่ได้ยุ่งอะไรกับ การเขียนชื่อหรือเขียนเบอร์เลยเจนก็ไปส่ง แต่ว่าเจนก็คือจ่ายตังค์แทนให้แล้วคือเจนก็จำไม่ได้ว่าเฮ้ยตอนนั้นนะเจนได้จดเบอร์ตัวเองให้ไปรษณีย์หรือเปล่า ประมาณ2อาทิตย์ถัดมา คือเจนก็ไม่ได้ตามใช่ไหมว่าแบบของถึงหรือยังไม่ได้ถามเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้บอก ก็มี call center โทรมา ก็เขียนว่าจากกัมพูชามั้ง เจนก็ไม่เอะใจเนาะ ก็รับ มีของตกค้างอยู่ที่อะไรนะไปรษณีย์สักอย่างหนึ่งให้กดหมายเลขตืด เจนก็กด คือตอนนั้นเจนก็ไม่ได้เอะใจโอ้ common sense นะเนาะ common sense มีเยอะมากก็เลยแบบทำงานด้วยโฟกัสการทำงานแม่พูดให้มันดูดีขึ้น <laughs> ทำงานไปด้วยก็เลยแบบว่า เกี่ยวกับการทำงานแต่ว่าแบบก็รับโทรศัพท์เผื่อมีอะไรเหตุด่วน เจนก็เลยเดินเข้าไปพักแล้วก็ รับสายกดตืด แล้วก็สักพักหนึ่ง มีคน เป็นผู้ชายก็ฮัลโหลครับ คุณลูกค้าได้ทำการส่งของหรือเปล่าครับนี่ก็ ใช่ค่ะเขาบอกพอดีว่าตอนนี้ของมันติดค้างอยู่ที่ ตืดไม่พูดชื่อบริษัทไม่เกี่ยวไม่รู้ นั่นแหละเขาก็บอกคุณลูกค้าแบบได้ส่งของหรือเปล่าของมันติดค้างนะ เจนก็เอ๊ะอ๋อใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าขอเลขอะไรนะเลขไปรษณีย์ใช่ไหมเลขพัสดุแล้วเจนก็แบบ เลขพัสดุคืออะไรคะ เจนก็ เลขพัสดุดูตรงไหนคะคืออะไรดูตรงไหนเพราะว่า คือตอนที่สแกนมันก็ไม่ได้มีแปะเลขพัสดุหรือเขาก็ไม่ได้ส่งเลขพัสดุมาคือมันมีแค่ใบเสร็จเงินอะ มีแค่ใบเสร็จเงินเจนก็ เลขพัสดุคือใบเสร็จเงินเหรอคะ เขาบอก ไม่งั้นเอาชื่อมาก็ได้ครับเอาชื่อผู้ส่งเจนก็เปิดชื่อเพื่อนแล้วก็อ่าน อาเจนก็พูดไปทีละตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วมันมีตัวหนึ่ง ด้วยความที่เจนอะ ฉลาดภาษาไทย เจนก็แบบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้มันคือตัวอะไร มันคือตัวเนี้ย อะลืมอีกแล้วเตาบันดักเตาบันดักไม่ใช่ เตาบันตัก เตามันตักใช่ไหมคือตัวเตามันตักนี่ ตืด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 เตามันตัก <coughs> นั่นแหละทุกคน แล้วเจนก็บอกไป เอ๊ะสักครู่นะคะ เอ๊ะตอม เอ๊ะ เอ๊ะฮอนมันเอ๊ะ ตโตโต โตเอ๊ะ เฮ้ยไม่ใช่ แม่ไม่ใช่ตอมันตัก มันคือทอนางมณโฑปะ ไม่ใช่ มันคือที่ใครๆทอทหารอะทอนางมณโฑไม่ใช่ทอใช่ตัวนั้นแหละทุกคน ทอนางมณโฑ อ่ะ หนูแกล้งอยากรู้ว่าทุกคนรู้เปล่านั่นมันทอฐานทอฐานรู้ทอฐานชื่อเจน ความจริงหนูก็รู้นี่แหละแต่มันดักเขียนอย่างนี้รชดาเขียนอย่างนี้ เออ แกล้งแกล้งแกล้ง เนี่ยพอมันไม่ได้มีสติอ่ะมันก็จะ คิดไม่ออกคิดไม่ทัน ทอนางมณโฑ นั่นแหละค่ะเจนก็เอ๊ะเอ๊ะพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะ คุณลูกค้าลืมชื่อตัวเองเหรอครับ เจนก็ สักครู่นึงนะคะเจนก็เลยอุตส่าห์ถามพี่พนักงานอะว่าแบบ พี่คะตัวนี้คือตัวอะไร แล้วสักพักหนึ่งก็คือ แก๊ง call center ก็คือตัดสายวางเลย มณโฑมณโฑไม่ใช่บุญโท <laughs> ทอนางมณโฑ ทอนางมณโฑ มันหนูโชว์โง่ เศร้านะ call center น่าจะปวดหัว แบบลืมชื่อตัวเองแต่ก็คือเป็นการโชคดีอะที่จะว่า ทำให้เขาวางสายไปเจนก็เลยไม่โดนหลอก อะ ความจริงแล้วเจนแกล้งเขา ตั้งใจจะปั่น อะ คิดว่าจะมาแกล้งเจนเหรอ ฮะ ไม่ได้แอมหรอกไม่ได้เงินหรอก ไม่ทุกคนด่าเจนเหรอ บอกสงสารเขานะครับเจอคนฉลาดเฮ้ย เฮ้ยด่าเจนเหรอ เขาคงคิดว่าไปหลอกคนอื่นดีกว่าหลอกคนนี้น่าจะเสียเวลา คุยตั้งนานไม่ได้อะไรเลย ใช่ค่ะมันคือแผนซ้อนแผน อะความจริงตั้งใจ แล้วเจนก็เลยถามเพื่อนว่าเฮ้ย ของถึงหรือยังเพื่อนบอกโอ้ยถึงตั้งแต่วันก่อนแหละ ถึงตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วแล้วอะเพราะว่าเจนเลือกเป็นส่งแบบส่งด่วนอะ มันเลยถึงไวเพื่อนบอกถึงตั้งนานแล้วเจนก็ <gasps> ดีนะ โง่ภาษา ดีนะนึกไม่ออกว่าตัวนั้นคือตัวอะไร ขอบคุณความฉลาดของตัวเองที่ทำให้รอดมา มิสาเลย มิจฉาชีพสู้ชีวิตแต่เจอเจนสู้กลับใช่ค่ะอย่าริบังอาจมาสู้กับเจน หืม ฮะ อ๋อใช่ทุกคนต้องระวังไว้นะคะแต่คิดว่าน่าจะไม่มีใคร เป็นแบบเจนหรือเปล่า มารูปแบบใหม่แล้วคือ เป็นแบบไลน์ อ๋อที่เป็นส่งไปรษณีย์อ๋อหรอแม่ส่งมาในกลุ่มว่าแบบเดี๋ยวนี้เขามาเป็นรูปแบบส่งไปรษณีย์มีเลขราชการปะ ใช่ไหมมีเลขราชการแบบน่าเชื่อถือมากๆนั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าทุกคนต้องระมัดระวัง ไว้นะคะเดี๋ยวนี้แบบมิจฉาชีพมาหลายรูปแบบมาก รายการเมาส์กับแม่พาแม่มาหน้ากล้องไม่ต้องคอยกระซิบแล้ว <laughs> ไม่ได้แม่ไม่อยากออกกล้อง แม่ไม่อยากให้ทุกคนรู้จักแม่ ใช้หูคอใช่มีแต่คนบอกว่าให้โหลดแอปไว้แต่เจนก็คือยังไม่เคยโหลด เอาละค่ะทุกคนคือตอนนี้ตรงๆป้าเจนยังไม่ได้กินข้าวเพิ่งกินแคบหมูน้ำพริกหนุ่มไปเมื่อกี้2ชิ้นแต่ว่าน้องเหนียวก็เลยไม่ได้กินต่อ งั้นเจนก็ต้องขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวไว้มาเมาท์มอยกันใหม่ ในรอบหน้าเดี๋ยวไว้ไปคิด แฟนมีตมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ เดี๋ยวไปคิดแฟนมีตมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่เรื่องลิขสิทธิ์เรื่องค่าเช่าที่ เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ นะคะ สงกรานต์ไม่ไปไหนเบอร์ อยู่บ้าน เมื่อวานไปวัด ได้แหวนมา1วง โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย